DRK Channel.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่พบได้ยากมาก แต่ก็มีความรุนแรงสูง หนึ่งในกรณีที่ทำให้โรคนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น คือการจากไปของนักแสดงหนุ่ม น้องอ๋อม อรรคพันธ์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับ 10 เรื่องจริง มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องจริงที่ 1 มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ พบได้ยากมาก มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ เป็นเนื้องอกชนิดที่พบได้น้อยมาก ทั้งในและต่างประเทศ โดยมีอัตราการเกิดเพียงแค่ 0.1 ต่อประชากร 1 ล้านคน ซึ่งในไทยจะพบผู้ป่วยโรคนี้เพียงแค่ 5-7 รายต่อปี ดังนั้นน้องอ๋อม อรรคพันธ์ถือว่าโชคร้ายมากครับ น่าสงสารน้องเขาเนาะ เรื่องจริงที่ 2 โรคนี้มักเกิดในผู้ชายอายุ 30-50 ปี จากสถิติทั่วโลกพบว่าโรคนี้เกิดในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง โดยอายุเฉลี่ยที่พบบ่อยก็คือ 30-50 ปี น้องอ๋อมเกิดในปี 2528 และเริ่มป่วยเมื่อปี 2565 ก่อนจะรับการผ่าตัดในปี 2566 ดังนั้นอายุของน้องเขาก็อยู่ในห่วงประมาณเกือบ 40 ปี ตรงกับช่วงอายุที่พบได้บ่อยตามสถิติเลยครับ เรื่องจริงข้อที่ 3 กลไกการเกิดโรคที่ไม่ชัดเจน สาเหตุการเกิดโรคนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับ แต่เชื่อว่าปัจจัยทางพันธุกรรมที่เราเรียกว่า genetic factor ก็คือมีการพบความผิดปกติตั้งแต่ระดับยีนส์เลย อันนี้จะส่งผลให้เซลล์ของกล้ามเนื้อหัวใจ เกิดการแบ่งตัวอย่างผิดปกติ และเกิดเป็นมะเร็งได้ในที่สุดครับ เรื่องจริงข้อที่ 4 เซลล์มะเร็งหัวใจเติบโตได้เร็วมาก เซลล์มะเร็งชนิดนี้มีการเจริญเติบโตที่เร็วมาก และสามารถแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของร่างกายได้ โดยเฉพาะแพร่กระจายไปที่ปอดและกระดูกครับ ส่งผลให้การรักษายากมากไปด้วยนั่นเอง เรื่องจริงข้อที่ 5 มะเร็งชนิดนี้ไม่แสดงอาการในระยะแรก ในระยะแรก มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมักไม่แสดงอาการ เพราะการที่มันอยู่ลึกในทรวงอก เราจะสังเกตมันไม่เห็นครับ ตลอดให้มันมีขนาดโตขึ้นจนเริ่มไปรบกวนการทำงานของส่วนต่างๆของหัวใจ นั่นหมายความว่าโรคก็เข้าสู่ระยะรุนแรงแล้ว ทำให้ยากต่อการรักษา และมีโอกาสการแพร่กระจายสูงนั่นเองครับ เรื่องจริงข้อที่ 6 สัญญาณเตือนที่เราควรสังเกต มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมีอาการบางอย่างที่ช่วยให้เราสังเกตตัวเองได้ ดังคลิปก่อนหน้าที่ผมได้ทำเอาไว้ครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดู ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์แล้ว คลิกดูกันได้เลยนะครับ เรื่องจริงข้อที่ 7 การวินิจฉัยโรคทำได้ยาก การวินิจฉัยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจจะเป็นต้องใช้การตรวจพิเศษหลายๆอย่างประกอบกันครับ ว่าจะเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เราเรียกว่า EKG การทำเอ็กซเรย์ปอดและทรวงอกที่เรียกว่า Chest X-ray การตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง Echocardiogram หรือว่าการสแกนหัวใจด้วยเครื่อง MRI หรือว่า CT สแกน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดชิ้นเนื้อเอาไปตรวจทางพยาธิวิทยา เพื่อเราทราบว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า และเป็นมะเร็งชนิดไหนนั่นเองครับ เรื่องจริงที่ 8 การรักษามะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจทำได้ยากมาก การรักษาหลักอันแรกเลยก็คือการผ่าตัดเพื่อเอาเนื้องอกหรือว่าตัวมะเร็งออกให้ได้มากที่สุดครับ แต่การที่มันเติบโตอยู่ในหัวใจทำให้เรารักษาลำบากมาก เพราะหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญ การจะตัดมะเร็งออกก็อาจจะไปตัดโดนหัวใจในส่วนต่างๆนั่นเองครับ แต่แม้จะทำได้ยาก แพทย์ก็พยายามตัดและนำชิ้นเนื้อไปตรวจ เพื่อพิจารณารักษาอื่นๆร่วมด้วย เช่น การให้เคมีบำบัด การทำรังสีรักษา หรือว่าการรักษาแบบมุ่งเป้าที่เรียกว่า targeted therapy หรือหากเหมาะสมในบางรายอาจมีการพิจารณาการปลูกถ่ายหัวใจร่วมด้วย เรื่องจริงข้อที่ 9 โรคนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูง ผู้ป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ มักเสียชีวิตภายใน 6 เดือนแรก หลังจากได้รับการวินิจฉัย เพราะว่าการรักษาทำได้ยาก และมักพบในระยะที่โรคแพร่กระจายไปแล้ว ส่วนผู้ป่วยที่สามารถผ่าตัดออกได้มาก หรือว่ามีการให้เคมีบำบัดร่วมด้วยก็อาจมีผลดีทำให้โอกาสการรอดชีวิตนานขึ้นสำหรับน้องอ๋อม เริ่มผ่าตัดเมื่อเดือนมกราปี 66 และเสียชีวิตเมื่อกันยา 67 ระยะการรักษาก็คือนานมากกว่า 1 ปีครึ่ง อันนี้ถือว่ามีชีวิตได้นานกว่าค่าเฉลี่ยครับ เรื่องจริงข้อที่ 10 โรคมะเร็งชนิดนี้อาจป้องกันได้ แม้ว่าเราอาจไม่สามารถป้องกันมะเร็งโรคกล้ามเนื้อหัวใจได้ทั้งหมด แต่การใช้แนวทางและช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งโดยทั่วไป ก็เป็นสิ่งที่น่าทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีอันตราย รวมถึงบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ การตรวจสุขภาพประจำปี และการตรวจพิเศษทางด้านหัวใจ โดยเฉพาะหากมีประวัติครอบครัวเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาเข้ารับการตรวจคัดกรองครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ อันนี้ก็อาจเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ สรุปก็คือมะเร็งของกล้ามเนื้อหัวใจแม้จะเจอได้น้อย แต่ก็เป็นโรคที่ร้ายแรงมาก การรู้จักสัญญาณเตือนและหมั่นตรวจสุขภาพหัวใจ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยง และทำให้เราได้รับการรักษาที่เร็วที่สุด หากมีการน่าสงสัยครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ ฝากช่วยกดติดตาม DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ DRK Channel DRK Official Store ขอเชิญเยี่ยมชมร้านของเราง่ายๆ เพียงสแกน QR Code นี้ หรือค้นหาที่แอป Shopee ด้วยคำว่า DRK Official ครับ